ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมLIQzardคนเดิมเพิ่มเติมคือยังไม่มีอะไรนะฮะ ขณะนี้คุณกำลังรับชม Pangya Trick EP 1 ซึ่งวันนี้ เป็นคลิปแรกที่มีเสียงพูดนะฮะ ไม่ได้มาทำไฮไลท์นะฮะ ก็มา พูดถึงเรื่องการใส่การ์ด ก็จะมาแนะนำ เกี่ยวกับการใส่การ์ด ให้กับผู้เล่นใหม่ บางทีก็ผู้เล่นใหม่อาจจะแบบ ยังงงอยู่ว่า การ์ดมันมีเยอะแยะเหมือนกันนะ จะใส่ยังไง กลัวว่าใส่มั่วไปเนี่ย จะถอดไม่ได้ เพราะว่าไม่มียาถอดการ์ด วันนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีการใส่การ์ดแบบ basic basic ที่คนทั่วไปนิยมใส่กัน นะฮะ ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกต้องอธิบายก่อนว่า การ์ดมีอยู่ 4 ระดับ ก็คือ 1. การ์ด normal การ์ดระดับ normal เนี่ย สีของการ์ดก็จะเป็นแบบนี้ ข้างบนเป็นหัวสีเทา การ์ดสีขาว ก็ตามสีแล้วครับ สีเน่าๆเลย <laughs> เอาล่ะ ส่วนต่อไปเป็นการ์ด R การ์ด rare สีของการ์ด rare ก็จะเป็นสีฟ้าข้างบน แล้วก็ สีขาวฟ้าขาวนะฮะ เป็นการ์ด2ดาว ต่อมาการ์ด super rare super rare ก็จะเป็นแบบนี้ สีเขียวขาว 3 ดาว สุดท้ายสูงสุดก็คือ การ์ด Secret Rare ก็จะเป็น SC สีชมพู ซึ่ง มีจำนวนดาว 4 ดาว ซึ่งผมก็ไม่มีการ์ด SC สักใบเลย แบบว่าไม่มีปัญญาหามาได้นะฮะ เงินก็ไม่ค่อยจะมี เอาล่ะ แล้วในการ์ด4ระดับเนี่ย มันก็มี 2 ประเภท ก็คือ 1. การ์ดแบบนี้ ซึ่งเป็นการ์ดที่ใส่เข้าตัว ก็คือติดอยู่ในตัวถาวรเลย นอกจากว่าคุณจะมีน้ำยาถอดการ์ดมาถอด มันถึงจะออกมาเป็นใบๆแบบนี้ อย่างที่2ก็คือ การ์ดเวลา ก็คือการ์ดที่เมื่อเรากดใช้แล้วปุ๊บ ภายใน 2 ชั่วโมงเนี่ย เอฟเฟกต์ของการ์ดเนี่ยก็จะทำงาน พอผ่านไป 2 ชั่วโมง เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็จะหมด การ์ดก็จะหายไปในทันทีนะครับ ต่อมา พอเรารู้เรื่องประเภทของการ์ด ระดับของการ์ดแล้ว เราก็จะมา เริ่มการใส่การ์ดเลย การใส่การ์ดก็มาตรงนี้ครับ มาตรง Character Mastery เราจะเห็นนะ ว่า ช่องทำไมมันมีหลายช่องจังวะ อะไรเป็นยังไง การ์ดเนี่ยก็จะแบ่ง ออกเป็น 3 ประเภทอีก ประเภทย่อย ก็คือ Character Caddy แล้วก็ NPC ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาการ์ด ประเภท Character มาใส่ในช่องของ Caddy ได้ หรือว่าเอาไปใส่ช่องอื่นมั่วซั่วไม่ได้ต้องใส่ช่องตัวเองเท่านั้น เอาล่ะ พอ เราจะเริ่มใส่การ์ดแล้ว แต่ก่อนที่จะใส่การ์ดเนี่ย ต้องดูด้วยว่าช่องนั้นมันใส่ได้ไหม อย่างเช่นผมจะใส่ การ์ดแคดดี้อีกสักใบ ในช่องแคดดี้ว่างๆตรงนี้ แต่ว่า ถ้ามันไม่ขึ้น blank ตรงเนี้ย มันใส่ไม่ได้นะครับ เนี่ย มันจะต้องไปเพิ่มสล็อตก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ไปอธิบายเรื่องการเพิ่มสล็อตในช่วงท้ายๆคลิปแล้วกัน ส่วนตอนนี้ มารู้วิธีการใส่การ์ดก่อน การแนะนำการใส่การ์ด ในช่องของ character เนี่ย การ์ดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็คือ แนะนำเลย Control Slot +1 เป็นการ์ดที่ราคาไม่แพงหาง่าย ข้อดีของการ์ดใบนี้ก็คือจะเพิ่ม Control 1 Control Slot นะ Control Slot ก็คือเราต้องมาอัพอีก ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มค่า เกจให้มันวิ่งช้าลง ส่วนการ์ด character อีกใบหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ การ์ด Spin +3 แล้วก็บวก Control เพิ่มอีก1เป็นการ์ด Secret Rare ของ คุณลุง แล้วก็ cash ถ้าคุณมีตังก็แนะนำให้ใส่เพราะว่ามันบวกเพิ่ม spin ด้วย ยิ่ง spin คุณเยอะคุณไม่ต้องไปกดยาเขียว ต่อมา การ์ดแคดดี้ การ์ดแคดดี้นะครับ หลักๆ นี่เลยการ์ดหลักๆ Cardi SR สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่ Cardi SR ราคาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 1.5M เต็มที่สุดๆ 2M การ์ดใบนี้คุณสมบัติก็คือเพิ่มขนาดของเกจ pangya ลองนึกภาพเลยนะ เวลาที่คุณไม่มีของเพิ่มขนาดเกจ pangya แล้วคุณไปตีเนี่ย สังเกตจุด pangya มันเล็กมาก คือแบบถ้าคุณตี พลาดมาสัก นิดนึงอ่ะแป๊กเลยนะ ซึ่งถ้าคุณมีตัง 9M 10M เนี่ย ไปซื้อคาร์ดี้ SC มาได้เลย ช่วยได้เยอะ แต่ว่า เงิน 9M 10M ถ้าเล่นแบบ ตีธรรมดามันก็หายากเหมือนกันนะ เอาล่ะ การ์ดต่อไป ไททันบู ที่ผมใส่นะ คือ ความจริงแล้วอ่ะแคดดี้อีกช่องหนึ่งอ่ะผมไม่รู้จะใส่อะไรนะ ก็เลย เอาไอ้นี่มาใส่แล้วกัน มันเป็นการ์ดที่ รู้สึกว่าเมื่อก่อนคนนิยมใส่กันมากเลยเดี๋ยวนี้เฉยๆ ไททันบู R ลดความเร็วลมก็คือลดความเร็วลม 1 สมมุติว่าถ้าลมมา 8 ก็จะลดเหลือ 7 ซึ่งคุณสมบัติของการ์ดใบนี้ก็คือ มันก็แค่ลดลมนะจริงๆอ่ะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ผมก็เลยใส่แค่ R เฉยๆเพราะผม ก็คงไม่มีปัญญาไปซื้อ SC อยู่แล้ว ราคาของการ์ดใบนี้ในตลาดก็น่าจะประมาณ เต็มที่ 300K 300,000 นี่แหละ มาถึงช่อง NPC NPC เนี่ย เด่นๆ ของการ์ด NPC มี 2 ใบ มี เท่าที่ผมเห็นนะมี 2 ใบก็คือ นี่ มูเลน ที่ผมใส่ก็คือมูเลน R จะเพิ่ม control บวก 2 เมื่อระยะไม้มากกว่า 260 ระยะไม้2มากกว่า 260 คืออะไร ก็คือระยะหัวไม้1เนี่ย 260 ไม่นับกดยาแดง ถ้าเกิน 260 ก็จะบวก control ให้ 2 เลย ซึ่ง การ์ดใบนี้ดีมาก เพราะว่ามันบวกค่า control มากกว่าการ์ด character ที่ใส่อีก ไม้ 260 ก็ประมาณ power 30 ซึ่งการ์ดเนี่ย นิยมคู่กับนี่เลย Titan Charm ที่ใส่ก็คือ Titan Charm N Normal เลย คุณอาจจะเห็นว่า Normal เนี่ยเป็นการ์ดแบบเน่าๆ แต่มันไม่เน่าครับ การ์ดดีเลย คุณสมบัติของมันก็คือขยายเกรด pangya เล็กนะ เมื่อระยะไม้มากกว่า 260 สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผมว่ามีประโยชน์มากๆ การ์ดใบนี้ แถมราคาก็ไม่แพง ราคาก็ประมาณ 200K เต็มที่ 200K ส่วนมูเลนเนี่ย ราคาน่าจะประมาณ เต็มที่อ่ะ 400K ถึง 700 นะ ผมก็จำราคาของมูเลนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เอาล่ะ มาที่ช่องโบนัส ช่องโบนัสก็คือ ช่องที่เอาไว้ใส่การ์ดเพิ่ม ซึ่ง ช่องแรกเนี่ยจะเป็นช่องของการ์ด character สามารถเอา character มาใส่ได้1ใบ ส่วนช่องที่2สามารถเอาแคดดี้มาใส่ได้1ใบ ซึ่งการ์ดใบนี้ที่ผมเอามาใส่ก็คือ โลโล SR คุณสมบัติก็คือเพิ่มระยะไม้เมื่อใช้เกจ ก็คือกดยาแดงนั่นเอง ซึ่ง โลโล SR เนี่ยจะบวกระยะให้อีก 6 ก็สมมุติว่าไม้คุณ 260 คุณกดยาแดงจะเป็น 270 แต่ถ้าคุณใส่การ์ดนี้เอาไว้ ไม้ก็จะเป็น 276 ซึ่งถามว่า มีประโยชน์ไหมการ์ดใบนี้มากนะ เพราะว่า ในสมัยเนี้ยหลุมโฮอ่ะ หลุมโฮส่วนใหญ่อ่ะระยะมันจะแบบกดยาแดงแล้วก็ไม่ถึงนะ บางทีการที่ได้ระยะ การตีท่าพิเศษ บวกสัก 6 ผมว่ามันช่วยได้เยอะเลย ลืมพูดไป ในช่องการ์ดโบนัสเนี่ย คุณเอามาใส่ ไม่ได้นะครับ เวลาที่แบบว่าจะใส่การ์ดสมมุติผมจะใส่แคสเนี่ย กดตกลงไม่ได้ เพราะอะไร ไม่มีบงดาริคลิป ซึ่งเขาบอกอยู่ว่าต้องใช้บงดาริคลิป 1 ชิ้น บงดาริคลิปหาได้จากไหน นี่เลย ร้านค้า ไอเทม ไปที่ไอเทมครับ ไอเทมติดตัว มั่ว ไอเทมติดตัวนี่หน้าตาของบงดาริคลิป 5,900 คุกกี้ คุณสมบัติก็คือไอเทมแห่งทวยเทพ ตรงไหนวะ มีคุณสมบัตินะครับในการเพิ่มช่องใส่การ์ดให้กับ club set สามารถเพิ่มได้สูงสุด 2 ช่อง ปึ๊บ พอเรามีไอเทมเนี่ย เราก็จะสามารถใส่การ์ดที่เรากดตกลงเมื่อกี้ไม่ได้ มีอะไรอีกไหมเนี่ย หลักๆของการ ใส่การ์ด basic เริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ มีประมาณนี้นะ คือ เซตเนี่ย ใส่เอาไว้แบบเอาไปตีเล่นกับเพื่อนเล่น VS 3 หลุมอะไรแบบนี้ไม่ได้แบบว่าเน้นไปในทางที่แบบ เอาไปลงเล่นทัวร์นาเมนต์เก็บถ้วยอะไรแบบนี้ เอาแบบ คือเอาให้ตีแบบติด pangya บ่อยๆ คือแบบ ก็นะ ด้วยความที่แบบผู้เล่นใหม่ อาจจะ ต้องมีตัวช่วย ไม่มีแบบว่า ไปเติมเงินเอาพวกของเพิ่มเกรด pangya ก็เนี่ย การ์ดนี่แหละช่วยได้ รวมๆแล้วงบที่ต้องใช้ซื้อการ์ดพวกนี้ก็น่าจะประมาณ 3M ถ้าคุณมีตัง 3M เนี่ย คุณจะเล่น pangya ได้สบายขึ้นเยอะเลย จะตีติด pangya ชีวิตคุณก็จะมีความสุขนะฮะ เอาล่ะ น่าจะหมดแล้วนะ ก็ ไม่รู้ว่าจะมี EP หน้าหรือเปล่า ไม่รู้จะมาแนะนำเกี่ยวกับอะไร เพราะผมก็ไม่ใช่คนเล่น pangya เก่งอะไรขนาดนั้น ก็ตัดคลิปเลยละกัน อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กับLIqzardด้วยครับ ก็ ไปละลาก่อน สวัสดีครับ